สวัสดียามเช้า สมาชิกชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ตามคำสัญญานะครับ จะมา รีวิว ผลงานของเครื่องหยอดข้าวโพด DIY นะครับ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์ NK 6275 นะครับ ที่หยอดไปเมื่อสัก ไม่กี่วันที่ผ่านมา อันนี้สภาพข้าวโพดประมาณ ผมก็ไม่แน่ใจประมาณ10 วันได้ครับ อันนี้ครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตรงนี้ก็อยู่ที่12 ไร่ อันนี้อาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับข้าวโพดยังเล็กอยู่ เมื่อคืนฝนตก มาก็ชุ่มฉ่ำกันไป เดี๋ยวพาไปดู ระยะห่างระหว่างแถวนะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องหยอดแบบ10 ปากนะครับ อันนี้คือระยะห่างระหว่างแถวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็จะมี หลุมละเม็ด มี2 เม็ดบ้างนะครับ2 เม็ดกันนี่ 2 เม็ด นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยว จะพาไปดูพัน 789นะครับ อันนี้เป็น NK เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็ คงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลามา ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ